อ่าครับผม วันนี้เราก็จะมาเฮ็ด ค็อกเทลนะครับ สำหรับ สำหรับอ่าปลอบใจคนสอบบ่ได้ <laughs>
เว้าน่าน่ารักแรงสามี
อ่ะ เริ่มต้นครับ เป็นคารัวเนาะครับ เราอ่า coffee liqueur อ่าเรากาแฟครับ อ๋อลืมบอกชื่อเนาะครับเราจะเป็น อ่า ค็อกเทล บี ห้าสิบสองครับ บี ห้าสิบสอง คือ อ่าเป็นค็อกเทลที่ต้องจุดไฟก่อนก่อนดื่มครับ
มันต้องมีไฟดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แต่มันก็ต้องมีไฟดู
อ่ะเริ่มต้นที่ คารัวเนาะครับ ต่อไปก็เป็นเบลลี่ เบลลี่ครับ
มึงนะ มาดู
มันจะเป็นไอริชครีมครับ
มาดูนะ ไม่รู้
ค่อยๆนะครับ
หน้าไปเนี้ย ดูหน้าไปเนี้ยดูดูดิ น้าไปเลยมันก็โดดตรงนี้ น้าไปนั่น แล้วประตูก็เปิด พ่อประตูเปิด พ่อประตูเปิด
โอ้หัวนี้ ดิน
ประตู
แรงมือจังหน่อย
ประตูจะไปปิดประตู
ต่อไปก็จะเป็นคอนทัวร์ครับ ก็คืออ่าเหล้าส้ม
แล้วพ่อเขาให้นั่งพ่อรถ
เอาช้อนรองนะครับ มันจั่งจะเป็นชั้น ถ้ามือแห้งก็จะบ่ค่อยสวยครับ มือสั่นแน่เนาะ อ่า อ่า สำหรับ คอนทัวร์เนาะครับ ที่อยู่ชั้นบนนี่ เพิ่นจะบ่ค่อยติดไฟ บ่ค่อยติดไฟใน สภาพอุณหภูมิเอ่ออุณหภูมิห้องครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเติม เหล้ารัมเนาะครับ เป็นรัมขาวนี่ล่ะ เติมลงไปด้านบนนิดหน่อยครับ เพื่อให้ จุดติดไฟง่ายขึ้นเนาะ โอเคครับ อ่ะเป็นจันแล้ว ต่อไป เท่ากับจะ ทำการจุดไฟ
จ้า
อ่ะต้องจุดไฟปึ๊บ
นี่ค่ะไฟ อือฮึ
อันนี้ติดบ่
ไม่แถ
อันนี้บ่ติด
มันจะได้ไหม ลองดูได้ดิ
โอเค แม่ถ่ายรูปหน่อย
ได้ยังไงอ่ะ อุ้ย ปิด
มันมีไฟบ่ ล่ำมันกะสิหมดสภาพ โอ้
โอ้
จวดเลย วิธีการก็คือ เอาหลอดดูด จวดเดียวเบิดเลย
ไฟดับเลยเลยนะ
อ่าดับกับว่าเป็นหยังตัวนี้มันติดอยู่นี่ แม่ลองเบิดก็ได้ นี่มีไฟอยู่นี่หน่อยๆ
หนึ่งสองสาม
โอเค
บอกรสชาติ
หวานนะหวานกับเบลลี่นี่ ใบหลี่นี่แล้วก็หวานกับไอ้ ก้อนถั่วนี่มันเป็นรสสมมันจะเฮ็ดให้สดชื่น
เวลาตอบกันได้
หองคอบ่ หองคอแห้ง
ฮ้อน ฮ้อนวืบเลย
พอลงไปส่วงอกเลย จะบอก สุดยอด
<laughs> เอาโอเคครับพอกันกับ อ่า ค็อกเทล อันใหม่ รอบหน้า เอาไว้แค่นี้ครับ